จอหนังขนาดสองร้อยเมตรนะครับเป็นจอฉายโปรเจคเตอร์เอาว่าจะมาทำเป็นหนังนะครับ อันนี้ก็รุ่นราคาถูกถ้าราคาแพงก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้มันราคาถูกมันจะได้ประมาณนี้ครับเป็น ขนาดสี่ต่อสามไม่วายนะครับไม่ไม่ไอ สิบหกต่อเก้านะจอตัวนี้ครับถ้าสิบหกต่อเก้านี่จะสวยกว่านี้เลยนะครับ แต่นี่เป็นจอสี่ต่อสามนะครับก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่ามันค่อนข้างจะสูงมากกว่านะครับค่อนข้างจะสูง ถ้าเป็นสี่ต่อสามนะครับถ้าเป็นสิบหกต่อเก้านี่ก็จะสวยเลยนะครับ ตัวนี้ จอก็มาแกะดูนะครับ แกะจอดูก็เป็นด้านหลังก็จะเป็นหลังดำนะครับตรงด้านนี้เป็นหลังดำนะ ตรงด้านนี้หลังดำแล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นผ้าไวนิลนะครับเป็นผ้าไวนิล โอ้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนตามโฆษณาไว้เลย เพราะว่าขอบมันก็ไม่ ไม่สวยนะพูดง่ายๆนะครับ แต่ก็พอได้ไหมมันก็ได้ครับอ่ามันก็ได้อยู่นะเวลาฉายมาก็ ภาพก็จะบีบลงนะครับภาพก็จะบีบลง นะครับ มันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ นะครับมันเหมือนสั้นๆเหมือนทีวีจอตู้มากกว่า ครับตัวนี้นะ สิบหกต่อเก้า สองร้อยนิ้วนะครับ ถ้าจะทำให้สวยก็ต้องขยายด้านข้างออกไปอีกนะครับ ทำเป็นโครงเหล็กออกด้านข้างก็จะสวยอยู่นะครับ ทำเป็นโครงเหล็กออกไปเสา เสาสองต้นด้านข้างนะครับทำเป็น เสาชั้นขึ้นไปนะครับ ด้านข้างก็จะสวยชั้นละ สองเมตรนะครับสองเมตรสาม สามเมตรกว่าๆนะครับ สี่เมตรพอดีนะครับ นี่ก็มารีวิวให้ดูกันตัวนี้ก็พันกว่านะประมาณพันแปดนะครับ แต่ถ้ารุ่นจอหนังจริงๆมันตกไปสามพันกว่านะ มันจะแพงกว่านี้อีกเท่าตัวนะครับ รุ่นนี้มันรุ่นทำเองมันก็เลย ลืมสั่งเขานะลืมสั่งเขาเอาสเปค ลืมบอกสเปคเขาก็เลยได้รุ่นนี้มาเดี๋ยวเราจะมาลอง ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม แล้วก็รีวิวให้สมาชิกได้ชมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูนะครับไอ้รูปภาพที่เขา เขียนไว้กับรูปจริงมันจะไม่เหมือนกันนะครับรูปภาพที่ ที่โชว์ไว้ก็จะสวยนะครับแต่ไอ้รูปจริงสั่งมาแล้วก็จะเป็น ขนาดสี่ต่อสามนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนจอหนังครับ โอเคนะครับผมก็มาตัดออกใหม่นะครับ มันยาวสูงเกินไปครับตัดให้มันสวยขึ้นมาหน่อย นะครับมันจะได้เหมือนสิบหกคูณเก้าขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะโอขึ้นมาแล้ว ตัดแล้วก็มาใส่กาวนะครับเพราะว่ามันเป็น มันทำไม่ยากนะครับเพราะมันเป็นใน ไวนิลนะครับเขาทำมาจากไวนิลเฉยๆใช้กาว กาวร้อนกาวอะไรเนี่ยติดได้เลยนะครับขอให้เรา วัดให้มันดีๆนะครับ เออเพราะว่า ไม่ต้องทำดีก็ได้ไม่รู้จะมีคนมาจ้างเราหรือเปล่า <laughs> งานนี้ลงทุนว่าจะซื้อจอหนังมาเลยก็เอาจอตัวนี้ก่อน ถ้ามันไม่ work แล้วก็ ปิดบริการเราไปนะครับ บริการ cinema เราไปแต่ถ้า คือตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถเล่นคาราโอเกะได้ด้วยไงตัวนี้นะครับ ถ้าจะไปฉายคาราโอเกะในจอหนังมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าตัวนี้เราสามารถฉายหนังได้แล้วก็เล่นคาราโอเกะได้นะครับเพราะว่า ผมจะเน้นฉายคาราโอเกะด้วยนะครับตัวจอนี้ แล้วก็จะเน้นฉายหนังแล้วก็ฉายพวกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็จะใช้จอลักษณะนี้นะครับ เน้นฉายรับงาน แก้บนนะครับแก้บนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เราก็ตัดออกมันมัน มันสูงเกินไปแล้วมันไม่สวยครับต้องตัดออกหน่อยหนึ่ง ตกแต่งจอนะครับก็ ยาว สี่จุดห้า เมตรนะครับ สี่จุดห้า แล้วก็สูงก็ประมาณ สองจุด สองจุดหก นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับประมาณนี้แหละครับ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะอ่าก็ถือว่าสูงครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสูงจอ ติดกาวใหม่กันตอนนี้กาวตาช้าง แล้วก็ไปให้ร้านเขาใส่ตาไก่ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ร้านเขาใส่ตาไก่ตัวนี้จะไว้ข้างล่างนะครับ ตัวนั้นก็จะไว้บนตัวนี้ก็ไว้ข้างล่างนะครับเราก็จะเราจะเขียนไว้ว่า บนอยู่ไหนล่างอยู่ไหนนะครับ วัดดูแล้วเราตัดไปเหลือ สองร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้นะ ก็คือความสูงของจอก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ขาตั้งก็ราวหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนก็ประมาณสามเมตรกว่า สูงขึ้นไปจากพื้นดินราวๆสักสามเมตรกว่านะ ธงชาติก็ใส่สามธงก็ได้นะครับ ใส่ธงชาติก็ได้เลยจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แปลงจอโปรเจคเตอร์ให้เป็นจอหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกวายหน่อยก็จะออกยืดด้านข้างก็คือ อันนี้กว้าง สี่จุดสี่จุดห้า เมตรนะครับยาว สี่จุดห้า กว้าง ของเดิมสามนะครับสามกว่าๆแล้วก็ลดตัดลงไป ยี่สิบห้าเซนยี่สิบเซนนะครับ ตัดออกไปยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็พับเข้าไปอีกห้าเป็นรวมเป็นยี่สิบห้านะครับ ก็จะได้ภาพออกมาสวยขึ้นมาแล้วครับไม่ต้อง ยังไม่ต้องซื้อจอใหม่แล้วครับตอนนี้ <laughs> ทีแรกว่าเราจะซื้อจอใหม่แล้ว เราเพิ่งมือสมัครเล่นอยู่นะครับไปซื้อจอใหม่อีก สามพัน กว่า สี่พันห้าร้อย แล้วไม่ไหว ตัวนี้ก็พันกว่าแล้วครับเพราะงั้นเราก็เอาจอเดิมที่เป็น จอโปรเจคเตอร์ขนาดสี่ต่อสามนี่แหละมาแปลงเอานะครับ มาย่อยืดให้มันลดความสูงลงนะครับ ประมาณยี่สิบเซนนี่สวยงามพอดีนะครับแล้วก็ ด้านข้างก็ติดไฟแล้วก็ทำเป็นโครง โครงกว้างโครงหน้ากว้างนะครับโครงหน้ากว้างอยู่ด้านข้างนี่นะครับ เป็นโครงหน้ากว้างๆออกมาหน่อยมันจะได้ดูยาวออกไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็แต่จริงๆแล้วเวลาฉายมันก็จะปรับเป็น สิบหกต่อเก้า ให้เราอยู่แล้วแหละครับ ตามจอนะครับเวลาฉายนะแต่ว่า เวลาเรากางนะครับก็จะให้มันดูดีหน่อย อันนี้ก็เดี๋ยวไปให้ร้านเขายิงตาไก่ให้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ผม เจาะรูไว้แล้วครับ mark ไว้แล้ว mark เป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินไว้แล้วเตรียมที่จะ ให้ร้านเขายิงตาไก่ให้นะครับก็ เอาโอเคทีนี้เป็นที่พอใจแล้วครับเมื่อกี้ตอนเอามาใหม่นี่โอ้ยดูไม่สวยเลย นะครับแล้วก็เราต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ทำโครงเหล็กต่อนะครับทำโครงเหล็กต่อ ครับอันนี้ก็วิธีการแต่งจอ เล็กๆน้อยๆนะครับผม มาอาศัยโรงเรียนชุมชนบางสะพุงครับเพราะว่าบ้านผมมันไม่มีพื้นที่โล่ง ปูไม่ได้นะครับปูไม่ได้ ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นโครงนะครับเราจะทำทำโครงอยู่นะครับ โครงจอก็ สี่เมตรกว่านะครับความยาวสี่เมตรแปดสิบ สี่เมตรเจ็ดสิบ หกสิบ กำลังทำอยู่โดยผมก็มาทำโครงที่ร้าน ลงทุนเหล็กไปประมาณพันหนึ่งพันครับประมาณหนึ่งพันบาท ค่าช่างก็ประมาณพันหนึ่งนะครับ ทำเป็นโครงมาตรฐานไม่ได้เป็นโครง บันไดลิงนะครับไม่ได้ไปทำเป็นโครงบันไดลิงเพราะว่าลองทำโครงตัวนี้ก่อนว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โครงที่จะทำ จอก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่อยากลงทุนเยอะ นะครับ ลงทุนเยอะแล้วมันจะขาดทุนเพราะว่างานไม่มีนะครับ เราทำฉายเล่นๆ นี่ก็จะเป็นโครงจอสี่เมตรห้าสิบนะครับ สูงประมาณเกือบสามเมตร อันนี้ก็กำลัง ทำโครงอยู่ครับยาวสี่เมตรห้าสิบ สองร้อยนิ้วนะครับจอนี้ก็ จะยาวประมาณสองร้อยนิ้ว ลองดูครับว่าจะใช้ได้ไหม เรียบร้อยครับ โครงของเราเสร็จแล้ว นี่ก็จะมา